สวัสดีครับ สมาชิกแฟนราย @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ 22 พฤษภาคมโปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากขึ้นนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลลีกา2เยอรมันครับซึ่งผมวิจารณ์เองกับมือทั้ง 2 คู่นะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่การเจอกันระหว่างเนิร์นแบกครับเปิดบ้านพบกับเอสเกบิเกเอานะครับเดินแบกเป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาจากลีกสูงสุดนะครับเพียงแต่ว่าผลงานแย่มากตอนนี้มาอยู่กลุ่มท้ายตารางครับต้องหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับแม้เกรดบอลชื่อชั้นเนี่ย อาจจะยังดูโอเคอยู่นะครับแต่ผมมองว่าเนิร์นแบกเนี่ยเป็นทีมที่เรียกว่าเหมือนทีมแตกครับคือความสามัคคีเนี่ยแย่มากแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าน่าผิดหวังนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อซังปาดีครับ 0-1 แล้วก็วันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโกมือหนึ่งนะครับอย่างทางคริสเตียนมาเทเนครับซึ่งติดทดแบนทำให้ตรงนี้ครับแผงหลังเนี่ยดูแล้วน่าเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นครับเจอกับทางเอสเกเบเกเอาครับซึ่งเกรดบอลเนี่ยอาจจะดูไม่เหนือกว่านะครับแล้วก็เอาเนี่ยเป็นทีมที่สถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวนะครับแต่ผมมองนะครับว่าเนิร์นแบกเนี่ยเป็นบอลที่ฟอร์มตกนะครับแล้วก็เล่นแบบกดดันตัวเองเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เป็นต่อ 0.5 แม้แรงมุ่งมั่นจะมากกว่านะครับแต่ผมมองว่าเนิร์นแบกเนี่ยจะยังไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงเอยด้วยการเสมอมีสูงครับเชียร์ทางเอสเกบิเกเอานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างไฮเดนไฮม์ครับเปิดบ้านพบกับเวเฮนวิสบาเดนนะครับคู่นี้อันดับแตกต่างกันพอสมควรนะครับไฮเดนไฮม์เนี่ยรั้งอยู่อันดับ 4 มีลุ้นโควต้าเพย์ออฟเลื่อนชั้นครับฟากทีมนี้ครับเวเฮนเนี่ยหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับแต่ไฮเดนไฮม์ครับผลงานช่วงหลังเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ปัญหาหลักเนี่ยคือเกมรับมักจะสมาธิหลุดเสียประตูง่ายช่วงท้ายเกมนะครับเจอกับทางเวเฮนวิสบาเดนครับซึ่งเกรดบอลเนี่ยอาจจะดูเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่ไม่ใช่ครับผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มเป็นบอลที่เรียกว่าหมูเขี้ยวตันครับมีฮึดมากขึ้นแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผลงานถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็แท็กติกเนี่ยลงตัวมากขึ้นการรับรอโต้เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่หวังผลแล้วก็สภาพความฟิตครับสามารถ pressing วิ่งได้แบบไม่มีหมดครับผมมองนะครับว่าไฮเดนไฮม์เนี่ยเป็นทีมที่ยังแกร่งไม่จริงนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยมักจะตกม้าตายในเกมกดดันอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้เป็นต่อ 0.5 อาจจะดูชวนให้ต่อนะครับแต่คู่นี้ก็ผมมองว่าเวเฮนครับเป็นอีกคู่ที่เป็นบอลรองที่สู้ได้แล้วก็อย่างน้อยครับเชื่อว่าจะบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์ทางเวเฮนวิสบาเดนนะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ครับฟุตบอลลีกา2เยอรมันเชียร์บอลรองนะครับทีมเยือนเชียร์เอสเกบิเกเอากับเชียร์เวเฮนวิสบาเดนนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ